สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องสาวญ้อสิชวนมากินตำมะม่วงใส่กุ้งแห้งจ้ะ <laughs> มะม่วงสองลูกพี่น้อง พอซับแล้วก็ได้หลายจ้ะพอดีสาวญ้อไปร้านไทยมาก็เลยได้มะม่วงมา คล้ายๆมะม่วงกัน มะม่วงอย่างน้อมะม่วง ลืมชื่อแล้ว <laughs> ลืมชื่อพี่น้อง มะม่วงแก้วนะจ๊ะพี่น้อง มะม่วงแก้วบ้านเฮานะจ๊ะ เดี๋ยวสาวญ้อสิให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มาจ้าพี่น้องมากินนำสาวญ้อเบิ่งแหมสองหน่วยพุ่นนี่ <laughs> จ้าก่อนสาวญ้อสิกินตำมะม่วงสาวญ้อก็ขอบคุณเด้อพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องสาวญ้อนะจ๊ะสาวญ้อก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนคือกันจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า มะม่วงแก้วมะม่วงอันบ้านเฮานะจ๊ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องขออนุญาตใช้มือเด้อจ้ะ เว้ากันน้ำลายไหล กุ้งแห้ง พอดีป้าเพิ่นให้มา อืม พี่น้องแซ่บขนาด สองหน่วยพุ่นนี่พี่น้อง เจ้าญ้อเป็นคนมักกินของเปรี้ยวจ้ะพี่น้อง อืม กุ้งก็ กุ้งร่วงจ้ะ พูดถึงมะม่วงไปก็บ่แม่นว่าจะได้พอสุนยามพี่น้องนั่งที่ไปกันมันเหี่ยวนะจ๊ะ มันก็บ่เป็นตาแซ่บนะพี่น้องจำ ไปพอดีจังว่าได้มาจ้ะ ซื้อมาทั้งหมดสี่ลูก หลายเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เปรี้ยวแห้งคือน้ำดอกไม้จ้ะพี่น้อง อันนี้เปรี้ยวแบบนัวๆ <laughs> นัวยำ ไม่ได้เปรี้ยวปี๊ดจ้ะ ต้นมะม่วงสั้น จับรุดจับรุดพี่น้องเลย ที่ชอบบ้วงมาสู้กับพี่น้องเลย จับรุดจับรุดมะม่วง ต้นมันสั้นนะจ๊ะ อืม พี่น้อง ขออภัยค่ะ จับรุดจับรุด กิน มือพัด แซ่บกินบ่วงพัดเนื่องๆจ้ะพี่น้อง กินแบบกินมือแซ่บกว่า จับรู้จัก พี่น้องก็ ขนาดมาซื้อมาหลายมื้อเลยนี่พี่น้อง ใส่มือแซ่บกว่าใส่บ่วงพี่น้องสาวเนาะ หมดแล้วจ้ะพี่น้อง หมดแล้ว เหลือแต่ หัวผักบัวหน่อยนึง สุดท้ายก็ใช้มือจนอิ่มจ้ะพี่น้อง แซ่บยังไงพี่น้องเลย สองหน่วยบ่ เดี๋ยวเบิ่งว่าเป็นบ่เป็นแต่มืดมืดจ้ะพี่น้อง <laughs> อืม พี่น้อง หมดแล้ว ผู้ดีแซ่บแต่พี่น้องบ่เผ็ด ถ้าเผ็ดนี่ฮ้อนท้องวูบเลยนี่ <laughs> บ่เผ็ดแบบ ใส่พริกสี่เม็ด ถ้าเผ็ดแล้วก็นอนอยู่ยากจ้ะพี่น้อง นอนก็ยาก อยู่ก็ยาก กระเพาะขึ้นสาวหยอเป็นกระเพาะอยู่พี่น้อง กินเผ็ดหลายบ่ได้จ้ะ จ้าพี่น้องคลิปนี้สาวหยอไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าสาวหยอยังทักทายใหม่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่นั่ง มารับชมสาวหยอกินตำมะม่วงนะจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย